ล้มแน่เลย ตกแน่เลยค่ะ 110 เยนเองถูกมาก 30 บาท ซื้อมาไซส์ใหญ่ โอ้ล้มแน่เลย ตกแน่เลยค่ะ เร็วเดินมาเร็ว สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็กลับมาจากไปส่งอายุมิจังแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเตรียมเป็นแกงกะหรี่สำหรับมื้อเย็นค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ทำแกงกะหรี่ไว้ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะทำตอนนี้เลย แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเวลากินมันก็จะได้มีความเข้มข้นนิดหนึ่งค่ะ เพราะจริงๆแล้วแกงกะหรี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำค้างไว้กลางคืนแล้วจะอร่อย ก็ไม่ได้ทำไว้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวทำตอนนี้ไปเลยค่ะ ใช้เป็นมันฝรั่งหัวสีแดงที่เจลลี่ปลูกไว้ค่ะ ก็ข้างในเขาจะเหลืองมากกว่าตัวมันสีน้ำตาลนะคะเชอรี่ว่าเขาหวานแล้วก็สีสวยกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ๆทำเป็นแกงกะหรี่ แล้วก็ลูกเล็กๆเดี๋ยวก็จะใส่ลงไปด้วยทั้งเปลือกเลยค่ะ ช่วงนี้ปอกเปลือกหัวหอมแล้วก็จะไม่ทิ้งเลยค่ะ จะเอาไปแช่น้ำ ปีที่แล้วไปได้เขาแชร์ข้อมูลมาค่ะ ว่าเปลือกหัวหอมเนี่ยนะคะ เอาไปไล่แมลงได้ เชอรี่ก็เอาไปลองทำแล้วนะคะ ก็ได้ผลค่ะ แมลงมดเนี่ยตายค่ะ แต่ว่าเขาจะผสมตัวอื่นด้วยนะคะ เชอรี่ลองผสมตัวน้ำส้มสายชูแล้วเหมือนไปฉีดแล้วใบเขาดำ ก็เลยไม่ได้ผสมตัวน้ำส้มสายชูแล้วค่ะ เอาแค่แช่น้ำแล้วก็ ไปผสมน้ำเพิ่มอีกนิด แล้วก็ไปฉีดเช้าเย็นก็ได้ผลนะคะ ตอนนี้ก็ทำอยู่ทุกวันค่ะ กับ ต้นที่ปลูกไว้ค่ะ แต่ถ้าไม่ฉีดซ้ำนะคะ แมลงก็จะกลับมาอีกค่ะ แกงกะหรี่ที่บ้านเชอรี่ก็จะใช้เป็นพวกเนื้อสับหมูสับค่ะ ก็ได้มาราคาถูกค่ะ ครึ่งราคาประมาณ 60 บาทนะคะ 215 เยน ก็เพื่อนแนะนำมาค่ะ เชอรี่ว่าก็ดีนะคะ เหมือนเวลาเราราดข้าวค่ะ เราก็จะได้เนื้อที่ทั่วถึงทุกจาน แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อก้อนๆนะคะ บางทีแต่ละจานมันได้เนื้อไม่เท่ากัน ทำแบบนี้ก็คือเหมือนได้เนื้อทั่วถึงแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ น้ำที่ต้มมันฝรั่งแครอทเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ ก็เอามาใช้ใส่ต้มแกงกะหรี่ต่อได้เลยค่ะ ส่วนน้ำอันนี้ก็เป็นน้ำนมที่เชอรี่ทำครีมชีสทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ เชอรี่ก็เสียดายเนาะ ก็เลยเอามาทำเป็นแกงกะหรี่ต้มยำต้มข่าไก่ได้ค่ะ ได้พวกไส้เครื่องในมาค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นซุปค่ะ ก็จะใช้เป็นไส้หั่นซอยแล้วก็แครอทหัวหอมซอยค่ะ ทำเป็นซุปมิโซะค่ะ นี่ก็เป็นพวกเปลือกผักผลไม้ที่เชอรี่ปอกแล้วก็เอามาสับๆค่ะ ก็เลือกที่มันสะอาดสะอาดนะคะ ไม่ได้ปนกับพวกเปลือกไข่พวกเนื้อสัตว์กระดูกไก่ อะไรพวกนี้ค่ะ ก็เอามาฝังในดินใต้ต้นที่เชอรี่ปลูก แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ตรงดินที่ยังไม่ได้ปลูกผัก เตรียมปลูกผักช่วงฤดูร้อนด้วยค่ะ ก็ตามเขามานะคะ ที่เขาแชร์ข้อมูลมาเชอรี่ก็เอามาทำตามนะคะ เผื่อว่าผักเชอรี่จะงามเหมือนที่บ้านอื่นบ้างก็ปลูกผักไม่เก่งนะคะ ปลูกทีไรก็ไม่ค่อยงามเหมือนบ้านอื่นเลยค่ะ แต่ก็ลองทำตามที่แนะนำกันมานะคะ เผื่อว่าผักมันจะงามบ้าง อันนี้ก็ปลูกต้นถั่วเม็ดใหญ่ๆนะคะ เขาเรียกโซลามาแมะค่ะ เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกค่ะ วันนี้เชอรี่ก็มีนัดเจอเพื่อนนะคะ ก็จะแวะเอาของฝากไปให้เขาค่ะ ที่ซื้อมาจากเมืองไทย แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่ร้านมือสอง เขามีลดเซลล์เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะต้องรีบกลับมาให้ทันมิจังกลับมาบ่ายสองค่ะ ก็จะไปแค่ใกล้ๆนะคะ แถวบ้าน อุ๊ย เดินมาเจอตัวนี้ เจอตัวนี้ นี่ ได้มาเยอะเลย ได้ของเชอรี่กับของไอมิจัง เขากำลังลดราคาเสื้อผ้ากันหนาวนะคะ ซื้อมาไว้ใส่ปีหน้าได้ด้วย เป็นของมือหนึ่งด้วยนะคะนี่ ได้ของไอมิจังกับของเชอรี่มา ก็ได้ของไอมิจังมา2ตัวนะคะนี่ ตัวนี้ 110 เยนเองถูกมาก 30 บาท ซื้อมาไซส์ใหญ่นะคะ เอาไว้จ่ายวันนิดนึงไว้ใส่ถึงปลายปีต้นปีได้นะคะ ผ้านุ่มมาก เนี่ยมือหนึ่งนะคะนี่ ราคาเต็ม เขาแกะไปแล้วอ๋อนี่ราคาเต็ม 2,000 เยน ประมาณเกือบ600 บาทนะคะ นี่เชอรี่ได้มาแค่ 30 บาทเองนะ นี่เขามีลายปักตรงนี้ด้วย น่ารักดูสิ ค่ะลูก น่ารัก แตนแตนรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นกางเกงของยิมิจังค่ะ ซื้อมาไซส์ใหญ่เผื่อไว้ถึง นี่ใส่ได้ถึงต้นปีหน้าเลยค่ะนี่ น่ารัก 110 เยนเอง 30 บาทนะคะ ของนี้จังได้มา2ชุด ที่เหลือเป็นของมาม่า <laughs> ของเชอรี่ อันนี้ก็ไม่ใช่ป้ายนะคะ ไม่ใช่ป้ายมือหนึ่ง แต่ว่าผ้ายังดีอยู่ค่ะนี่ เอาไว้ใส่ ฤดูใบไม้ผลิได้ แล้วก็ใส่ไว้ข้างในนะคะ เป็นคอเต่าแบบนี้ มันก็จะอุ่น นี่ ใหม่อยู่เลยค่ะนี่ผ้าเขาก็ยังดีนะคะนี่ตัวนี้ได้มา 440 เยนนะคะ ประมาณ 120 บาทค่ะ จะปิดประตูให้มาม่าหน่อยค่ะ หนาวมาม่าหนาวลูก
した。
ฮะ
置いててから。
โอเค อ่ะงั้นไปปิดให้หน่อยค่ะ
地上置いて。
โอเคค่ะ
ありが肌でききちちはらふく。
โอเคค่ะ <laughs>
よ。
อันนี้ก็เป็นคอเต่าค่ะ นี่สีดำ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ป้ายมือหนึ่งเนาะ แต่ว่าผ้าเขายังดีอยู่ เขาเซลล์นะคะ ตัวนี้ก็ 440 เยน 120 บาท จริงๆ ตัวนี้เชอรี่มีเยอะนะ ซื้อมาจากเมืองไทย แต่นี่ผ้าเขาหนามาก แต่ที่มีอยู่มันจะเอวมันจะลอยค่ะ รู้สึกว่ามันหนาวช่วงท้อง ก็อยากได้ยาวๆนะนี่ ก็เลยซื้อแบบยาวมา นี่ 440 เยน 120 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เอาไว้ใส่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ผ้าก็จะบางนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ของใหม่นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,900 เยนค่ะ ประมาณ 700-800 บาทเนาะ เชอรี่ได้มาราคา 440 เยนค่ะ 120 บาท นี่ เอาไว้ใส่ช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ บางๆนิดนึงนะคะ ก็ถูกนะคะนี่ ร้านมือสองจะได้ของมือหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเดรสยาวนะคะ ผ้าดีมากหนาด้วย อันนี้ไม่ใช่ของใหม่เนาะ แต่ว่าผ้ายังดีอยู่ค่ะ สีสวย เห็นตัวเล็กนะคะ ก็เลย คิดว่าใส่ได้ก็เลยเอามานะคะนี่ เนี่ยเขาจะยาวแบบนี้ เห็นขาเชอรี่นิดเดียวเอง <laughs> แต่ว่ามันช่วยให้อุ่นได้นะคะ ใส่กางเกงข้างใน ใส่หน้าหนาว ตัวนี้ได้มา 330 เยนถูกมากค่ะ ประมาณ เกือบ 90 บาทเนาะ ประมาณ 90 บาทได้ อันนี้ ก็ถูกนะคะนี่ ซื้อมือสองมาก็ไม่เสียดายนะคะ นี่ตัวนี้เป็นของใหม่ค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,300 เยนนะ ได้มา 550 เยนค่ะ ประมาณ 150 บาท ดีอยู่เลยนี่ อุ่นด้วยค่ะตัวนี้ ก็ซื้อตอนช่วงลดปีนี้นะคะ ก็เอาไปใส่ปีหน้าได้ ใส่ปีนี้อีกสัก เดือนหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้ใส่ปีหน้าได้ค่ะ ถูก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เป็นสีเทาสีสวย อันนี้ก็ไม่ใช่ป้ายมือหนึ่งนะคะ แต่ว่า ก็อุ่นนะคะ ถูกค่ะ นี่ตัวนี้ได้มา 440 เยนค่ะ 120 บาทนะคะ นี่ที่ได้มานะคะ ก็ได้ของแม่มาเยอะ <laughs> เพราะว่า เชอรี่ก็จะโละของเก่าเนาะ เพราะว่าก็ของเก่าก็ซื้อเป็นมือสองมาก็มี พอมันใส่เข้าไปผ้าแบบนี้มันก็จะเป็นขุยเนาะ เราก็ ตัดขุยมันออก แต่ถ้าเกิดมันตัดแล้วมัน ยังไม่เข้าโอเคก็ เอาไปขายบ้างเอาไปบริจาคหรือให้ใครไปก็ได้ เชอรี่ก็ได้มา ของเชอรี่ได้มา ได้เฉพาะของเชอรี่กับเด็กอายุมิจัง ทำอะไรครับ <laughs> มาม่าได้มา6ตัว ได้มาเยอะที่สุด นานๆทีจะซื้อ นี่จันได้มา2ตัว แต่ของป้าปากกับของไดจิเขา ไม่ค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าผู้ชายใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยเปลืองเนาะ ไดจินี่ยิ่งไม่ค่อยได้ซื้อเลยค่ะเสื้อผ้า เพราะว่าช่วงนี้ ก็ใส่เฉพาะชุดนักกีฬานะคะ แทบทุกวัน ส่วนป้าป่าเขาก็นานๆทีจะซื้อ ถ้าซื้อก็คือแพงเลยนะของป้าป่า เพราะว่าเขาใส่นานค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปซักนะคะ เดี๋ยวเอาไปซักก่อนค่ะ
มื้อเย็นวันนี้ก็ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเตรียมแกงกะหรี่ไว้แล้วนะคะตั้งแต่เช้า วันนี้ป้าปากเขาก็กลับบ้านช้านะคะ
See you ไหม
พวกเราก็เลยจะกินข้าวกันแค่3คนไปก่อนค่ะ
お箸のカレーの姫。
อย่าเพิ่งใส่ยังไม่เสร็จลูกยังร้อนอยู่ รอมาม่าก่อน รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นๆนะกลัวหนูทำหกมาก เอาไหนคะ
あれ
น้องกลัวทำหก
พี่โจกี้ พี่โจกี้
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม พอแล้วพอแล้ว อันนี้ให้พี่เจพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่จิบ
พี่เจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน รอก่อน จะไม่กินแครอท ใช่ไหม ทำไมไม่กินแครอทแล้วลูก
บ้านโอชุกุนาย
โอชิกุนายแต่ไดคอนโอชิเหรอ
ใช่
นีออนโอชิแครอทโอชิกุนาย
คาเรตัวนี้ใช่ตัวนี้ชื่อตัวนี้ไม่ใช่
อะไรนะคะลูก
ชื่ออันนี้ตัวนี้ไม่ใช่
ใช่
อันนี้ คาเรตัวนี้
ไม่เป็นไรใส่อันนี้เดี๋ยวมาม่ากินด้วยรอแป๊บหนึ่ง
คลิปวันนี้เชอรี่ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามจนจบ
มาม่าด้วยมาม่าด้วย
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ
โอเค
โอเค เพียวๆ กึ๊บ เก่งจังเลยค่ะ โอเค finish พอแล้วค่ะลูก